ลัคนาธนู ช่วงนี้คุณ เตรียมตั้งรับให้ดีนะคะ เพราะว่าสิ่งดีๆ ข่าวดี โอกาสดีๆเข้ากำลังเข้ามาหาคุณเลย สิ่งเดียวก็คือคุณตั้งมั่นทำให้เต็มที่ ทุ่มเทเต็มที่ และที่สำคัญเนี่ยคุณจะมีผู้ใหญ่ที่ให้การช่วยเหลือคุณอยู่เบื้องหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่คอยผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จเขาคอยดูคุณอยู่ ก็ทำให้เต็มที่ขอให้ความสำเร็จนั้นเป็นของคุณค่ะ การเงิน ช่วงนี้ทำให้เต็มที่ลุยงานให้เต็มที่ แล้วเงินกำลังจะเข้ามาหาคุณ ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ย สร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะ ยิ่งถ้าเกิดคุณขยันแล้วก็ทำให้สุดตัวไปเลย สิ่งเดียวก็คือโอกาสและความมั่งคั่งเป็นของคุณ ขอให้คุณร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ความรักนะคะ คุณกับคนรักก็ถือว่าช่วงนี้มีความมั่นคงให้กับให้แก่กัน แล้วก็ดูแลความสัมพันธ์กันดี ก็ขอให้มีความสุขมากๆ หากใครอยากรู้ชีวิตฉันเป็นยังไง ทักเข้ามาหาบีค่ะ ชีวิตดีๆกับบียันตรา ฝากกดติดตามบียันตราด้วยนะคะ